ไปที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็ได้มีการจัดประชุมทางวิชาการนเรศวรวิจัยครั้งที่ 11 นำเสนอผลงานวิจัยและผลงานวิทยานิพนธ์ของบุคลากรทางการศึกษา ที่อาคารเอกาทศรสมหาวิทยาลัยนเรศวรพลเอกดร.สิริ ทิวพันธ์อุปนายกสภามหาวิทยาลัยเป็นประธานในการประชุมทางวิชาการนเรศวรวิจัยครั้งที่ 11 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์การวิจัยมหาวิทยาลัยนเรศวรกับการเข้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมเป็นการนำเสนอผลงานวิจัยและผลงานวิทยานิพนธ์ของบุคลากร มหาวิทยาลัยนเรศวรและบุคคลจากสถาบันอุดมศึกษาทั้งในและต่างประเทศทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ประสบการณ์ด้านงานวิจัยระหว่างบุคลากรทั้งในสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและบุคคลทั่วไป กระตุ้นให้เกิดการพัฒนางานวิจัยพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเป็นการขยายเครือข่ายความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับหน่วยงานภายนอกภายในงานครับมีกิจกรรมประกอบไปด้วยการปาฐกถาพิเศษและการเสวนาพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิ การแสดงนิทรรศการผลงานวิจัยที่รับรางวัลระดับนานาชาติในประเด็นการวิจัยและนวัตกรรมการประชุมสัมมนาทางวิชาการการนำเสนอผลงานวิจัยและผลงานวิทยานิพนธ์ของบุคลากรทางการศึกษานอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวิชาการการประชุมร่วมจากหน่วยงานต่างๆซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีนักวิจัยเข้าร่วมจากสถาบันต่างๆประมาณ500คนและมีจำนวนผลงานวิจัยที่ส่งเข้าร่วมโครงการประมาณ150เรื่องครับ